วันนี้นะคะเรามาแกะงาน ecoprint ผ้าคลุมไหล่สูตรน้ำผสมนะคะ แกะงานไปพร้อมๆกันผืนนี้เป็นสูตรดีเกลือฝรั่งผสมมอร์แดนแล้วน้ำที่ใช้ห่มนะคะ ก็จะเป็นน้ำต้มจากเปลือกตะบูนแก่นไม้ล็อกวูดนะคะ ไม้มังคุดแล้วก็ฝาง มีนิดฝางนิดหน่อยไม่เยอะจะไม่ออกแดงเท่าไหร่นะ ออกสีแปลกเดี๋ยวมาดูกันว่าสีจะเป็นเช่นไรนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะใบไม้กันมารุ้นๆว่าใบไม้เปลี่ยนสีจะเป็นเช่นไรนะงาน ecoprint สูตรดีเกลือฝรั่งผสมมอร์แดนนะคะพี่ลุ้นไปด้วยกันกับธัญญาเลยค่ะ อันนี้มันเขาจะหลุดแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะก่อนเลยว่าใบ ฝิ่นต้นนะคะ หรือว่าว่านเทวดาอันนี้ใบไม้ให้สีน้ำตาลยังไม่รู้จักชื่อ ส่วนอันนี้คุณลำไยค่ะ ใบลำไยให้ฟอร์มใบสีเหลืองนะคะ ให้ฟอร์มใบสีเหลือง โอ้โห สวย นี่ใบไม้รูปหัวใจ อุ้ยยูคาลิปตัสนี่สีแปลกมาก ออกเป็นสีม่วง ปกติเขาจะเป็นสีส้มนะคะ ยูคาลิปตัสเนี่ยค่ะ โอ้ยสวย อันนี้ก็จะเป็น ดอกยี่โถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบยี่โถและดอกยี่โถ ใบจากสีเขียวเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ดอกเป็นสีชมพูกลายเป็นสีม่วง เปลี่ยนกันไป ต่างๆนานา นี่ โอ้โห สวยสดงดงาม สำหรับอันนี้ก็จะเป็นใบชายาหรือใบชูรสนะคะ ก็เป็นสีม่วงนะคะ นี้ใบ ทองอุไรนะคะ อันนี้จะเป็น มะรุมมะตุ้ม อันนี้ใบไม้แปลกเนี่ยไม่รู้จักชื่อเลยนะคะ โอ้ เขาให้ฟอร์มใบที่แบบว่า สวยงามนะคะ สวยงาม สมาชิกใหม่ ซึ่งไม่รู้จักชื่อ แต่ฟอร์มใบ เขาสวยแปลกดีนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเฟิร์น อันนี้ มะรุมมะรุม มะรุมต้องแกะแบบนี้ถึงจะออกนะคะ แกะยากนิดนึงต่อไปเป็นใบเมเปิลค่ะ อุ้ยเมเปิล ออกสีเหลืองแปลกมากนะคะ นี่ก็จะเป็นใบยี่หร่าค่ะ โอ้สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นใบขี้เหล็กอเมริกัน ขี้เหล็กอเมริกัน หรือว่าสุวรรณพฤกษา โอ้โห สวยมาก colorful อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวขอแกะใบชายาก่อน โอ้ยชายาสวย ใบชูรส อันนี้ใบอะไรเนี่ย ใบสามแฉกออกม่วงเหมือนกัน อันนี้อยู่ข้างรั้วเนี่ยค่ะ นี่ใบผีเสื้อ ส้มเสี้ยน ส้มเสี้ยว อันนี้แคนานะคะ อันนี้ใบแปลก ใบแปลก ว้าว เขียวอมเหลือง โอ้โห สวยสดงดงาม เดี๋ยวมาแกะมะระขี้นกกัน สีแบบว่า colorful มากอะมะระขี้นกเนี่ย <laughs> น่ารัก น่ารักจริง ออกฟ้า ออกเขียว อุ้ยสวยอย่างนี้ นี่มะระขี้นกมาเป็นเครือเถาวัลย์กันเลยทีเดียวเชียว อันนี้ใบเล็บคุดออกม่วงด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ คุณหูกระจง คุณกระจง นี่ใบหูกระจง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นใบแคนา สวยงาม อันนี้ทองอุไรนะคะ ทองอุไรยอดอ่อน เดี๋ยวมาดู ใบเพกา ว้าว เพกา เหลืองปนน้ำตาลเขียวใต้ใบนะคะ สวยมากค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นมะระมะรุม นี้ก็จะเป็นทองอุไรนะคะ เดี๋ยวดูใบเมเปิลใบใหญ่นี่ค่ะ สวยมากใบเมเปิล นี้ก็เป็นฉ่ำฉา โอ้ฉ่ำฉาก็สวยนะคะนี่ ใบไม้รูปหัวใจ แล้วก็แต่งแต้มไปด้วยของหูกระจง อันนี้ก็จะเป็นหนานเฉาเหวยนะคะ ป่าช้าเหงา สมุนไพรเหมือนกันนะคะ โอ้โห สวยมาก อันนี้ใบเล็บคุด ป่าช้าเหงา อุ้ยผืนนี้ก็สวย อันนี้ใบแปลก อุ้ยให้สีเหลือง อันนี้ใบอะไรเนี่ย ใบป๋อ อุ้ย ใบป๋อให้สีส้ม สูตรนี้นะคะ ให้สีส้ม อมม่วงอีกต่างหาก อุ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น ใบนี้ให้สีแบบสวยมาก อันนี้ดอกไม้ใบหญ้า ดอกหงอนไก่ อันนี้ขี้เหล็กบ้าน โอ้ ให้สีม่วง นี่ใบแคล ใบแคลก็สวยนะคะนี่ นี่ดอกหงอนไก่ ก็อันนี้ก็จะเป็นใบสายหยุดนะคะ ใบสายหยุด โอ้ยสวย ก็อันนี้ก็จะเป็นชายา หรือว่าใบชูรส นี่เป็นแคนานะคะ อุ้ยสวย สวยแปลก เดี๋ยวขอแกะ นี่อันนี้ก็เป็นใบไม้ที่ให้โทนสีน้ำตาล แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแคนา แล้วก็อันนี้เป็นใบไม้ผีเสื้อ ใบไม้รูปหัวใจเขาก็จะออกเป็นสีม่วงนะคะนี่ อุ้ยทำไมสวยอย่างนี้ โอ้โห ผืนนี้ colorful อีกแล้วนะคะ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ อือหือ ใบไม้แต่ละชนิดนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีต่างๆนะคะ สวยสดงดงามมาก